เยลลี่น้ำผลไม้ สูตรนี้สามารถวางทิ้งไว้นอกตู้เย็นได้นานโดยที่ไม่ละลายกลายเป็นน้ำ แต่จะมีการคายน้ำให้เห็นบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ รายละเอียดต่างๆ วิธีการเก็บรักษายังไงเดี๋ยวไปดูกันอีกทีในคลิปนะจ๊ะ เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เยลลี่ในคลิปวันนี้จะทำให้ดูทั้งหมด 2 ไซส์ เริ่มจากไซส์ที่ป้าถืออยู่ ใช้น้ำที่อุณหภูมิห้อง 420 ml ค่อยๆเทผงคาราจีแนน 7 กรัมลงไปในน้ำ เทไปคนไปจนกระทั่งผงหมด ย้ำว่านี่คือผงคาราจีแนนนะคะ ไม่ใช่ผงวุ้น ไม่ใช่ผงเจลาติน คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งผงคาราจีแนนกระจายตัวไม่มีจุดไหนจับตัวเป็นก้อน คนเสร็จแล้วตั้งพักทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา 10 นาที ขั้นตอนการใช้งานผงคาราจีแนนป้าได้มาจากการแชทไปสอบถามผู้จัดจำหน่ายมานะคะตัวผงคาราจีแนนเพิ่มได้ลดได้แต่ว่าตอนที่ป้าเทสูตรเนี่ยป้าลองลดผงคาราจีแนนเหลือ 5 กรัมและ 6 กรัมดูพบว่าเนื้อเยลลี่อร่อยดีนะ แต่ว่าในเรื่องของการคายน้ำอะค่ะ เขาจะมีการคายน้ำที่ไวแล้วก็เยอะกว่าการใช้ผงคาราจีแนน 7 กรัม ถ้าใช้ผงคาราจีแนน 8 กรัม เนื้อเยลลี่จะหนึบขึ้น แต่ต้นทุนมันก็สูงขึ้นตามไปด้วยเมื่อลองเพิ่มผงคาราจีแนนเป็น 9 กรัม ป้าว่าเนื้อของเขาจะแข็งแล้วก็หนึบเกินไปจ้า ทั้งหมดนี้บอกทำไมบอกเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะลองเพิ่มลดผงคาราจีแนน ผงคาราจีแนนที่ป้าใช้หน้าตาแบบนี้นะคะ จริงๆเขามีหลายยี่ห้อแต่ว่ายี่ห้อนี้มันหาซื้อง่าย ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ใหญ่ๆ น่าจะมีขาย ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ป้าใส่ลิงก์สำหรับสั่งซื้อออนไลน์ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ เมื่อพักผงคาราจีแนนกับน้ำทิ้งไว้ เราจะพบว่าตัวน้ำเขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นเจลๆ เหมือนมีเม็ดๆลอยอยู่นะ นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อนแล้วคนไปเรื่อยๆ สังเกตดูค่ะ ส่วนที่เป็นเจลๆเม็ดๆเนี่ยเขาจะค่อยๆละลาย เมื่อละลายแล้ว คนต่ออีกสักครู่จนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือดเบาๆ เติมน้ำตาลทราย 25 กรัม ใส่น้ำผลไม้เข้มข้นรสใดก็ได้ที่ชอบลงไป 80 กรัม ตัวน้ำผลไม้เข้มข้นจะใช้คนละยี่ห้อกับป้าก็ได้นะจ๊ะ ยังไงลองทำแล้วชิมดูถ้ารสชาติยังไม่ถูกใจสามารถปรุงเพิ่มเองได้เลย คนคนคนต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกอย่างละลายเข้ากันและส่วนผสมเดือด ยกลงจากเตา คนจนกระทั่งส่วนผสมอุ่นก่อนที่จะเทลงพิมพ์ ส่วนผสมต้องอุ่นนะ เราจะไม่เทส่วนผสมที่ร้อนจัดลงไปในพิมพ์ เพราะว่าพิมพ์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นถาดน้ำแข็ง ซึ่งเขาคงไม่ได้สามารถทนอุณหภูมิที่สูงมากนักได้ อีกอย่างทางผู้ผลิตเขาบอกว่า คนให้คลายร้อนจะช่วยลดการคายน้ำของตัวเยลลี่ได้ด้วยจ้า ป้าลองวัดเล่นๆ ส่วนผสมป้าอยู่ที่ประมาณ 60-70 องศาเซลเซียสก่อนที่จะเทลงพิมพ์ ไม่ต้องวัดเหมือนป้านะคะ แค่ใช้นิ้วแตะๆดูถ้ามันอุ่นๆไม่ร้อนจัดแล้วก็เทลงพิมพ์ได้เลย ใครเผลอตั้งทิ้งไว้นานเกินไปจนกระทั่งส่วนผสมเซ็ตตัวแข็ง เราสามารถนำส่วนผสมกลับไปตั้งไฟอ่อนแล้วคนสักพักจนกระทั่งเขาละลาย ก่อนที่จะนำมาใช้งานตามปกติได้จ้า ตัวนี้ป้าจะใช้พิมพ์แบบ 33 หลุม ตัวพิมพ์ไม่ต้องทาน้ำมันไม่ต้องทาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าคาราจีแนนเนี่ยเขาจะหลุดออกจากพิมพ์ได้อย่างง่ายดายแม้ไม่ทาอะไร ขนาดพิมพ์ที่ป้าใช้อยู่ที่ประมาณ 24.5 คูณ 14 เซนจ้า ขนาดพิมพ์อาจจะคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อยได้ ตัวพิมพ์ใครหาซื้อไม่ได้ป้าใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ เทส่วนผสมที่อุ่นแล้วลงไปในพิมพ์1สูตรจะทำได้1พิมพ์พอดี ใครอยากทำเยอะๆสามารถคูณสูตรเพิ่มเองได้เลยนะคะ อย่างเช่นต้องการทำ10พิมพ์ก็นำวัตถุดิบทุกอย่างในสูตรคูณด้วย10 ถ้าเทลงพิมพ์ไม่ทันมันเซ็ตตัวแข็งไปซะก่อน เราก็นำส่วนผสมไปตั้งไฟให้ละลายแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ นำพิมพ์อีกหนึ่งด้านวางประกบแล้วกดให้แน่น ตอนกดมันจะมีส่วนผสมของเยลลี่ไหลออกมาจากรูด้านบนเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ มันจะต้องไหลออกมาแหละ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเยลลี่มันจะไม่กลมไม่เต็มพิมพ์ หาของหนักๆทับด้านบนพิมพ์หรือจะใช้ยางรัดที่หัวท้ายแบบนี้ก็ได้ จากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเยลลี่เซ็ตตัวแข็งยังไม่ต้องเอาไปแช่เย็นนะคะ พักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้เข้มข้นรสชาติไหนก็ทำเหมือนกันได้เลยนะ ลองใช้นิ้วแตะๆดูส่วนของเยลลี่ที่มันล้นออกมาจากพิมพ์มาค่ะ ถ้าเขาเซ็ตตัวแข็งๆแบบนี้แล้วก็นำไปเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยอ้าวป้าไหนบอกว่าตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเขาไม่ละลายกลายเป็นน้ำไง ใช่ค่ะ แต่ว่าการเก็บแช่เย็นรสชาติของเยลลี่จะดีกว่า เราก็จะเก็บรักษาได้นานกว่าด้วย ป้าแล้วถ้าหนูไม่อยากแช่เย็น ตั้งทิ้งไว้พอเซ็ตตัวแข็งกินเลยได้ไหมได้นะคะ แต่อย่างที่บอกแช่เย็นแล้วเขาจะอร่อยกว่านะ เมื่อเยลลี่เซ็ตตัวดีแล้ว ดึงหนังยางออกแล้วก็ค่อยๆดันพิมพ์ด้านบนขึ้น เยลลี่จะหลุดออกจากพิมพ์ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ หยิบเยลลี่ขึ้นมาจากพิมพ์ มันจะมีเยลลี่บางส่วนที่เกินออกมาใช่ไหมคะ ดูไม่กลมไม่สวย ถ้ามันบางๆเนี่ยเราสามารถใช้นิ้วดึงออกได้ หรืออาจจะใช้ไม้จิ้มฟัน ไม้เสียบลูกชิ้นวนที่ตัวเยลลี่ก่อนหยิบขึ้นมาก็ได้ ถัดมามาดูวิธีการทำเยลลี่จากน้ำผลไม้ 100% บ้างนะคะ เผื่อว่าใครไม่มีน้ำผลไม้เข้มข้น นำน้ำผลไม้มา 500 ml วันนี้ป้าใช้น้ำองุ่นทิปโก้แบบกล่อง ใช้น้ำรสอื่น ยี่ห้ออื่นได้นะคะ ปรับรสชาติเองตามชอบได้เลย ใส่ผงคาราจีแนน 7 กรัม คนจนกระทั่งผงคาราจีแนนกระจายตัวไม่มีจุดไหนจับตัวเป็นก้อน คนเสร็จแล้วตั้งพักทิ้งไว้เป็นเวลา 10 นาที นำขึ้นตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนคนคนจนกระทั่งส่วนผสมส่วนที่เป็นเจลเจลเม็ดเม็ดละลาย เมื่อละลายแล้วต้มต่ออีกสักครู่ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป 25 กรัม คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือด ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องเติมน้ำตาลทรายเพิ่มก็ได้นะคะ เมื่อเดือดแล้วยกลงจากเตา คนจนกระทั่งอุ่น เทลงพิมพ์ นำพิมพ์อีกหนึ่งฝั่งวางประกบด้านบน วางของหนักๆทับ หรือใช้ยางรัดที่หัวท้ายของพิมพ์ พักทิ้งไว้จนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งโดยที่ยังไม่ต้องแช่เย็น เมื่อเซ็ตตัวแล้วก็นำไปเก็บแช่เย็นไว้นะคะ เพื่อความอร่อยและเพื่อยืดอายุการเก็บรักษา มาต่อที่การทำเยลลี่ลูกเล็ก พิมพ์ที่ป้าใช้งานจะเป็นพิมพ์ 63 ช่อง พิกัดพิมพ์อยู่ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิม ตัวพิมพ์ไม่ต้องทาน้ำมันพืช ไม่ต้องทาอะไรเลย ล้างเช็ดให้แห้งแล้วนำมาใช้งานได้เลยทันที สูตรสำหรับเยลลี่ขนาดเล็ก 1 พิมพ์ หรือ 63 ลูก ตามที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ถ้าดูสูตรไม่ทันสามารถกดหยุดหรือกดดูสูตรใต้คลิปได้ ขั้นตอนการทำทุกอย่างเหมือนกับการใช้พิมพ์ 33 หลุมที่ทำให้ดูตอนแรกเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของเยลลี่ลูกเล็กที่ได้ น่ารักตะมุตะมิดีนะเนี่ย เยลลี่หลายๆสีที่ป้าทำวันนี้ สีม่วงคือน้ำองุ่น สีแดงน้ำสตรอเบอรี่ สีเขียวน้ำแอปเปิล สีเหลืองน้ำสับปะรด สีขาวน้ำลิ้นจี่ สีฟ้าบลูฮาวาย ถัดมาต่อที่เรื่องของการเก็บรักษาและการคายน้ำของเยลลี่ เยลลี่เมื่อเก็บไว้เขาจะมีการคายน้ำให้เห็นเป็นเรื่องปกติ อย่างถาดนี้เนี่ยป้าแช่ตู้เย็นมาแล้ว 2 วัน นี่คือน้ำที่เขาคายออกมานะคะ เยลลี่รสชาติยังโอเคอยู่ไม่เสียนะ การใช้ผงคาราจีแนนป้าเดาว่าการคายน้ำเป็นเรื่องปกติของเขา จะคายมากหรือคายน้อยเท่านั้นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อสังเกตดีๆ ขนมยี่ห้อที่ขายอยู่ในท้องตลาดบ้านเราที่เขาระบุว่าใช้คาราจีแนนด้วยเนี่ย ถ้าดูดีๆ เราจะพบว่าตัวขนมเขาจะเหมือนมีน้ำอยู่ในแพ็กเกจด้วยเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเยลลี่ของเรามีการคายน้ำก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ มาดูเยลลี่ที่ป้าทดลองเก็บไว้ในและนอกตู้เย็น 1 วัน หรือ 24 ชั่วโมง โดยเก็บใน condition ที่แตกต่างกันนะคะ จะมีการเก็บนอกตู้เย็นแบบเดี่ยวๆ เก็บนอกตู้เย็นแบบวางซ้อนทับกัน เก็บในตู้เย็นแบบเดี่ยว เก็บในตู้เย็นแบบวางซ้อนทับกัน และเก็บในตู้เย็นโดยยังอยู่ในพิมพ์ ทั้งหมดนี้คือเยลลี่ล็อตเดียวกันต้มพร้อมกันนะ แค่เก็บแยกกันเท่านั้นเอง มาดูตัวที่เก็บนอกตู้เย็นไว้ 24 ชั่วโมงก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าเยลลี่ไม่ละลายกลายเป็นน้ำเหมือนกับตัวที่ใช้เจลาตินเด้อ เขายังคงสภาพเป็นเยลลี่อยู่แต่ว่า ก้นของขนมอะค่ะ เขาจะมีลักษณะแบนตามลักษณะของภาชนะที่ใส่เห็นไหม ถ้าวางเดี่ยวๆแบบนี้การคายน้ำจะมีให้เห็นแต่น้อยมาก ถัดมามาดูในแก้วนี้นะคะ ป้าวางทิ้งไว้นอกตู้เย็น 24 ชั่วโมง แต่วางหลายๆลูกซ้อนทับกันจะเห็นได้ว่ามีการคายน้ำมากกว่าการวางเดี่ยวๆพอสมควร แล้วเนื้อเยลลี่ก็จะไม่ค่อยกลมนะคะ จะมีรอยบุบหลายด้าน เรียกได้ว่าตรงไหนเขาทับกัน ตรงนั้นก็จะบุบไม่กลม ไม่มน ไม่สวยนะจ๊ะ ชิ้นถัดมาจะเป็นเยลลี่ที่ป้าเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามา 24 ชั่วโมง โดยเก็บแบบเดี่ยวๆ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกับตัวที่เก็บนอกตู้เย็นแบบเดี่ยวเด้อ การคายน้ำมีให้เห็นแต่น้อยมาก ส่วนในแก้วนี้จะเป็นการเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาโดยเก็บทับกัน การคายน้ำจะค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วตัวเยลลี่ก็จะบุบเช่นเดียวกันกับการเก็บนอกตู้เย็นแบบทับกัน นั่นแปลว่าการเก็บเยลลี่ไม่ควรวางซ้อนทับกัน เนื่องจากส่วนประกอบหลักของเขาคือน้ำนะคะ ถ้ามีการซ้อนทับกันเนี่ย นึกภาพนะ มันก็เหมือนกับฟองน้ำที่ซับน้ำไว้เต็มที่ พอมีอะไรหนักๆมาวางทับ น้ำมันก็จะโดนดันออกมาใช่ไหมคะ ป้าว่ามันก็น่าจะหลักการเดียวกันแหละ อันนี้คือพยายามอธิบายให้เห็นภาพนะคะ ถ้าใช้คำผิดขออภัย ดังนั้นในการเก็บรักษาป้าอยากจะแนะนำว่าให้เก็บไว้ในพิมพ์เดิมของเขา แล้วเก็บแช่ตู้เย็นไว้ด้วย เพราะว่าเนื้อขนมจะยังคงรูปทรงกลมสวย การคายน้ำมีให้เห็นเป็นเรื่องปกติแต่มีน้อยกว่าการวางเยลลี่ซ้อนทับกัน ป้าอย่างนี้ก็เปลืองพิมพ์แย่เลยก็ใช่นะคะ แต่พิมพ์สมัยนี้มันไม่แพงแล้วนะ อย่างที่ป้าซื้อมาเนี่ย อันนึง 18 บาทเอง หนูยังไม่พร้อมที่จะซื้อพิมพ์เยอะๆป้า เงินลงทุนยังน้อยอยู่ ก็จะเก็บใส่ภาชนะก้นแบนๆแบบนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องเข้าใจในเรื่องของการคายน้ำและเรื่องของการบุบเบี้ยวเสียรูปทรงนะคะ ป้าเก็บใส่ถุงรัดยางได้ไหมประหยัดพื้นที่ ป้าทดลองแล้วป้าว่าเขาจะคายน้ำค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าคงมีการซ้อนทับกันมากนะคะ ใส่ภาชนะก้นแบนแต่ซ้อนทับกันเยอะๆ ก็คายน้ำเยอะแล้วก็บุบเบี้ยวเยอะนะจ๊ะ อีกอย่างไม่แนะนำให้เก็บเยลลี่สีต่างกันไว้ด้วยกัน เพราะว่าสีเขาจะมีการปนกันนะคะ เรียกว่าไงนะ เขามีการดูดสีซึ่งกันและกันนะจ๊ะ ป้าทำแล้วเก็บได้นานไหม ป้าทดลองเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ 3-4 วันยังโอเคอยู่นะคะ นานกว่านี้ไม่ได้ทดลองไว้จ้า เก็บนอกตู้เย็นป้าว่าเก็บแค่1วันก็พอ เก็บนานกลัวมันจะขึ้นรา กลัวมันจะเสียแล้วแบบ กลัวมันจะเป็นราที่ตามองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายท้องเสียนะ ป้าเยลลี่ที่มันล้นอยู่ที่ฝาเนี่ยเสียดายทำยังไงดี จริงๆแล้วมันสามารถเลาะออกมา แล้วนำไปละลายในไมโครเวฟ หรือนำไปตั้งไฟอ่อนๆแล้วคนให้ละลาย จากนั้นนำมาใช้ซ้ำได้ ถ้าจะเก็บมาใช้ซ้ำเนี่ยต้องมั่นใจนะว่าพิมพ์มันสะอาด เพราะบางคนเอาพิมพ์ไปวางซ้อนทับกันไปเอาครกทับอะไรแบบเนี้ย ป้ากลัวว่ามันจะไม่สะอาดนะจ๊ะ ละลายแล้วจะเทใส่ถ้วยใส่ชามเก็บไว้กินเองก็ได้นะ แล้วจะบอกว่าเยลลี่อันนี้มันแปลกอยู่อย่าง ถ้าเทใส่ถ้วยใส่ชามหรือใส่ภาชนะที่มีลักษณะพอดีกับตัวมันแบบนี้ มันจะไม่คายน้ำหรือคายน้ำแบบน้อยมากๆเลยค่ะ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าเยลลี่ต้องเป็นทรงกลม ลองใส่ถ้วย 1 ออนซ์ 2 ออนซ์ หรือถ้วยลักษณะแบบนี้ขายก็ได้นะคะ มันคายน้ำน้อยดี ถ้าใครจะนำเยลลี่เสียบไม้ขายแนะนำให้เสียบไปขายไป เพราะป้าลองเสียบไม้แล้วแพ็คใส่ถุงทิ้งไว้ เขาคายน้ำค่อนข้างเยอะ แล้วน้ำที่คายออกมาพอหลายๆสีมันปนกันมันดูไม่น่ากินนะจ๊ะ เยลลี่ไซส์เล็กเสียบไม้ป้าว่าน่ารักดีนะคะ ดูสิ เหมือนลูกปัดเลย ใครอยากได้ไม้เสียบน่ารักน่ารักแบบนี้ป้าใส่พิกัดไว้ให้แล้วในช่องคอมเมนต์นะคะถ้าใครจะนำเยลลี่ไปขายตามตลาด แนะนำให้วางพิมพ์เยลลี่หรือภาชนะที่ใส่เยลลี่บนน้ำแข็ง เพื่อให้เยลลี่มันยังเย็นๆอยู่เวลากินอร่อยดีจ้า ถัดมาไปต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ขออนุญาตคิดให้เฉพาะเยลลี่ที่ใช้น้ำผลไม้เข้มข้นนะคะ ถ้าเป็นเยลลี่ไซส์ใหญ่ในคลิปที่ใช้พิมพ์ขนาด 33 ลูก ต้นทุนวัตถุดิบต่อลูกจะอยู่ที่ 79 สตางค์เท่านั้นเอง ถ้าเป็นเยลลี่ที่ใช้น้ำผลไม้เข้มข้นไซส์เล็ก ต้นทุนวัตถุดิบต่อลูกจะอยู่ที่ 19 สตางค์เท่านั้นเอง ต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะค่าน้ำแข็งและอื่นๆ ถ้าจะขายขายกี่บาทดี ที่ป้าเห็นตลาดแถวบ้านป้านะ ลูกเท่าขนาดไซส์ถาดละ 33 ลูกเขาขายอยู่ที่ลูกละ 5 บาท คือราคาขายเนี่ยจะขายถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ก็ได้นะคะ ยังไงแนะนำให้คิดต้นทุนให้ถี่ถ้วน บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายด้วยตัวเองได้เลย ในส่วนของลูกเล็ก ป้ายังไม่เคยเห็นนะคะว่าเขาขายกันกี่บาท สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า